ไม่แน่ใจว่าจะโคม่าแล้วหรือยังณขณะนี้นะครับเดี๋ยวเราคุยกับท่านรองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยครับท่านดรธนิตโสรัตน์ครับสวัสดีครับท่านดรธนิตครับ
สวัสดีครับคุณวีรศักดิ์นะครับ
ครับดรธนิตครับโคม่าหรือยังฮะหรือว่าตอนนี้กำลังจอนอนรออยู่หน้าห้อง ไอ ซี ยู อยู่ฮะดรธนิตเศรษฐกิจไทยในภาพรวมก่อนขณะนี้
ก็ยังไม่โคม่า
ครับอ่ะเชิญครับ
เพราะว่า เอ่อเศรษฐกิจเราเนี่ย มันก็โตต่ำๆอย่างเงี้ย นะครับมาสิบกว่าปีแล้ว
อืมฮะ
นะ
ครับ
ก็โตโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
นะครับแล้วก็ในช่วงสามปีเนี่ยปีหกห้า หกหกหกเจ็ดหลังโควิดเนี่ยโตเฉลี่ยก็แค่
ครับ
สองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมกำลังบอกว่าคือเราเป็นเราป่วยกระเสาะกระแสะอย่างเงี้ยมานานแล้ว
อ่า
นะครับแต่คราวนี้ถ้าไปเทียบโคม่าเนี่ยมันต้องเทียบตอนโควิด
ฮะ
ปีหก
อืม
สี่มั้งนะติดลบ
ฮะ
หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนั้นนะโคม่า ใช่ไหม
อืมฮะ
ติดลบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายว่า จี ดี พี ปีนี้เนี่ย เขาก็ประเมินกันว่าน่าจะโตสัก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อื
ใช่ไหมแต่ถ้าสถานการณ์อันนี้ยังไม่เอาเรื่องกัมพูชามาอยู่ในสมสมการนะ
ม ฮะ ครับ
ก็ใช้ภาษีทรัมป์เนี่ย นะภาษีไอ้
อืม
ไอ้ tariff ของเขาเนี่ยน่าจะตกลงกันได้ที่
ฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแต่ถ้า
ครับ
ตกลงกันมันกลายเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างนี้เนี่ย เอออันนี้มันจะไปถึง จี ดี พี เราอาจจะโตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนั้นถ้าเทียบว่า
อืม
มันถึงเข้าห้องโคม่าหรือยังเนี่ยก็ก็ยังโดยเฉพาะ ห้าเดือนแรกเนี่ยมกราพฤษภาถึงพฤษภาคมเนี่ย
ครับ
เออการส่งออกเนี่ย ก็หมายความว่ามาตรการของทรัมป์เนี่ยเขาชะลอเขาเขาขยายไปจนถึงวันที่ที่แปดหรือเก้ากรกฎาคม
อืมฮะ
ใช่ไหมฉะนั้นการส่งออกของเราเนี่ยมันกลับเร่งตัว
ฮะ
นะ
อืม
ในช่วงห้าเดือนเนี่ย export เราเนี่ยโตแบบ โตแบบระเบิดเลยแหละ
ครับ
ใช่ไหมโตต้องไปทั้งเท่าไหร่อ่ะสิบ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ใช่ไหมโตไปถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ
นะครับ เออนำเข้าก็โต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไรเพราะว่าสินค้าเนี่ยทุกคนส่งไป ไปอัดไว้ที่ ต่างต่างกลัวกลัวเรื่องภาษีทำเนี่ยทางผู้นำเข้าของอเมริกาเขาก็เร่งเร่งส่งออก
ก็คือเร่งอ่ะ ใช่เร่งส่งออกถูกไหมฮะอืม
เร่งนำเข้า แล้วก็วัตถุดิบเราก็นำเข้าจาก นะจีนก็ เราก็ส่งออกไปจีนจีนเขาก็รีบส่งออกไปอเมริกาเหมือนกัน จน
ครับ
ค่าระวางเรือเนี่ยปรับขึ้นไป ส่งไปอเมริกาเนี่ยแต่ก่อนเท่าไหร่อ่ะ
อืม
ไม่กี่พันเนี่ยตอนนี้พุ่งไปห้าหกพันเหรียญละ
ฮะ
ใช่ไหม นะเรือก็ขาดละ
ครับ
เริ่มเริ่มเต็มแล้วระวังแต่ว่า มันไอไอมันต้องดูนะมันหมดแล้วนะนี่ไม่อีกไม่กี่วันเขาก็จะครบเทอมไอเรายังไม่ได้เริ่มเจรจาเลย
โอ้ใช่
อ่าอันนี้ก็ก็น่าน่าวิตกเรายังไม่ยังไม่เริ่มเจรจาเลยนะ
ครับยังไม่ได้วันนะฮะดรธนิต
ใช่ไหมขณะ ใช่ยังไม่ได้คิวอ่าแต่ว่าโอเคนะเขารับหลักการเดี๋ยวอยู่มาคุยกับฉัน
<laughs> ยังไม่ได้คิว อ่า ฮะ
ใช่ไหม
อ่าใช่
แล้วเราก็ยังสำคัญไม่ไม่รู้จะคุยกับใครเพราะว่ารัฐบาลเรายังตั้งคอรอมอไม่จบ
แล้วแล้วยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนไปคุยด้วยนะณขณะนี้
เออรัฐมนตรีพาณิชย์แต่รัฐมนตรีคลังอะไรตำแหน่งเนี้ยเออใครวะใช่ไหมเดี๋ยวไปเอาไอ้คนที่เขาติดแบ็คลิสต์ไอ้ตอนส่งอูคูอ่ะไอ้คนไปเนี่ยอเมริกาก็บอกเลยว่าอาจจะติดแบ็คลิสต์ไอ้เราก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยทางออนไลน์ก็ได้ทางซูมก็ได้โอ้ยมันจะคุยได้ไงเรื่องสำคัญอย่างนี้มันต้องเห็นหน้าเห็นตากัน
อ่า ใช่ใช่ อุยโกอ่า อ่า อืม อืม อ่าใช่ใช่ใช่
นะอันนี้คือปัญหาคือของเราเนี่ยมันใช้ศัพท์ยังไงดีฮะมันมันเจอปัจจัยเยอะนะผีซ้ำด้ามพลอยนะคนโบราณเขาเรียกเศรษฐกิจก็ซึมยาวไม่โตใช่ไหมเจอเรื่องภาษีทรัมป์ก็ยังไม่จบ
อืม จะ อืม
ใช่ไหม
อืม
ไอ้ความขัดแย้งไอ้ไอ้ภูมิภาค
อืม
นะที่ก็ยังไม่จบเนี่ยยังดีที่อเมริกาถล่มอิหร่านและทำท่าว่าเขาคงจะคุยกันรู้เรื่องก็เลยไม่ไปปิดไอ้ช่องแคบเฮอร์มุส
อืม ฮอร์มุส
เออเฮอร์มุสเส้นทางเรือเรือไอ้กาตาร์
อ่าใช่ ฮะ
ไอ้ซาอุอะไรพวกนี้เนี่ยใช่ไหมก็ราคาน้ำมันเมื่อเมื่อวานสองวันก่อนก็โอ้โหพุ่งไปเจ็ดสิบห้าเหรียญ
อืม ใช่ใช่ตอนนี้ลดแล้วฮะเมื่อเช้าลดลงมา
อ่าเมื่อ ตอนเช้าเหลือหกสิบห้าเหรียญเมื่อกี้เหลือหกสิบสี่เหรียญ
ใช่ ใช่ลดลงมาวันหกเปอร์เซ็นต์เขาบอก อ่า
ลดทีสิบกับสิบสิบเหรียญนะฮะอันนี้มัน
อืม
น้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ นะน้ำมันเวสต์เท็กซัสซึ่งมันก็จะมีต่อไอ้ราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นที่สิงคโปร์แล้วมันจะมาแปลงเป็นราคาต่อต่อลิตรของเราเนี่ยซึ่งน้ำมันหน้าโรงกลั่นก็ลงนะ
กับ
หน้าโรงกลั่นก็ลงไปสองบาทอะไรเงี้ยหน้าหน้าโรงกลั่นที่สิงคโปร์นะครับ
อ่าใช่ครับใช่ กับ
ก็อันนี้ก็ก็เป็นข่าวดีหนึ่งนะที่มันไม่ไม่ลุกลามแต่มันก็ไม่แน่นอนนะเราก็ยังเจอเรื่องอะไรฮะเรื่องเขมร
อืม
ใช่ไหมปิดพรมแดนอะไรกันจะลืมนะของที่เราส่งไปไอ้กัมพูชาเนี่ยมันก็เท่าไหร่ฮะ
อืม
มันก็สามพันหกร้อย สามแสนหกหมื่นล้านบาทใช่ไหม เป็นส่งออกเป็นส่งออกในนั้นเนี่ยเท่าไหร่อ่ะเป็นส่งออกก็สามแสนกว่าล้านเราได้ดุลตั้งเยอะ
กับ อืม
ไอ้เงินสามแสนหกหมื่นล้านเนี่ยไอ้มูลค่าการค้าเนี่ย
อืม
มัน สองเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นะอ่ามันก็มันก็ไม่น้อยนะอ่าก็ต้องเข้าใจสองเงินพวกนี้เนี่ยตัวนี้เขาก็เริ่มบอกว่าเฮ้ยนอกจากเราปิดพรมแดนเนี่ยเขาเริ่มจะไม่เรือไทย
ครับ
เข้าแล้วนะเพราะว่าการขนส่งไปกัมพูชาเนี่ย
อืม อ๋อ
ครึ่งหนึ่งมันขนส่งผ่านชายแดนในที่ด่านอารันด่านในที่เราติดกันเนี่ยแต่อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยขนส่งทางเรือ
ครับ
จากแหลมฉบังไปสีหนุวิวท่าเรือเขาเนี่ยอีกครึ่งหนึ่งนะทั้งน้ำมันด้วย
อืม ฮะ
ใช่ไหมเขาก็เริ่มบอกว่าเอาแล้วก็ปิดด้วยทางเรือไม่ให้เรือไทยเข้า
อืม
นะเรือชักธงไทยเข้า ใช่ไหมฮะ
ครับ
เอออันนี้มันก็ก็ มันหายไปอ่ะแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยถ้าเจาะลึกเนี่ยสินค้า
อ่า
ใหญ่ๆเราส่งออกไปเนี่ยพวกอะไรพวกทองพวกอะไรก็เขาเสียทั้งนั้นนะลงทองเขาคงไม่กระทบเยอะใช่ไหม
อืม
เรื่องน้ำมันเบนซินก็ปตท
ฮะ น้ำมันอืม
ก็เสียใหญ่บางจากอะไรพวกนี้นะเขาก็
อืม
หายไป เออหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งของของตัวเลขที่ที่เขาส่งออกน้ำมันนะเออ
ครับ
ส่งออกน้ำมันก็ตัวเลขของกัมพูชาเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หกหมื่นกว่าล้านอ่าอันนี้ มันก็ก็ไม่เป็นไรบริษัทเขาใหญ่อะนะมันเป็น
อืม
เป็นเป็นพอร์ตเขาก็คงไม่เท่าไหร่แหละใช่ไหมส่วนไอ้สินค้าเกษตรพวกน้ำตาลก็ลงใหญ่ๆไอ้นี่มันก็อาจจะมีสักใกล้ๆแสนล้านมั้งไอ้ที่เป็น เอส เอ็ม อี เป็นเกษตรกร
ครับ
เราก็ต้องไปดูแลเยียวยาแต่ฝากเขาอะเหนื่อยกว่าเพราะว่า
ใช่
เออเรากัมพูชาเนี่ยเป็นลูกค้าส่งออก อันดับที่สิบเอ็ดแต่ว่าไทยแลนด์เนี่ยเป็นลูกค้าส่งออกของกัมพูชา
อืม
number number หนึ่ง
number one ใช่
เออ number one ใช่ไหม
ฮะ
แล้วก็สินค้าเขาเนี่ย มันสำปะหลังเขาเนี่ยเราซื้อเขาครึ่งประเทศอ่ะ ผมผิด
อืม
ผมผิดร้อยหนึ่งเนี่ยเราซื้อก็เกินเกินครึ่งเห็นไหมอันนี้เขากระทบละ
ฮะ
ผักไอ้พวกผักผลไม้เนี่ย เราก็ซื้อเขาตั้งสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของผลผลิตเขาทั้งหมดที่เขาขายอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เออแล้วพวกนี้มันก็กระทบเกษตรกรเขา ของเราเนี่ยกระทบบริษัทใหญ่ ใช่ไหมแต่ของเขาเนี่ยไปกระทบเกษตรกรนั่นเขาถึงดิ้นเรื่องนี้ไงฮะเรื่องปิดด่านไงตอนนี้ผมเช็คดูค่าของแพงหมดน้ำมันเนี่ย
อ่า อืม
ลิตรนึง
อืม
นะลิตรนึงสี่สิบกว่าบาทแล้วหาของไม่ได้เลย
จริง อ่า อืมมัน
นะครับก็ถึงเนี่ยดิ้นวันนี้ก็ดิ้นดิบอกต้องต้องเปิดนะอะไรอย่างนี้เนี่ย
ใช่
ใช่ไหมก็มาดิ้นนั้นผมว่ามาตรการนี้ก็โอเคนะ
ใช่ ครับ
ที่กองทัพภาคหนึ่งภาคสองเขาใช้ดีกันลบกันอ่าถ้าเทียบนะ
อ่า
ใช่ไหมอันนี้เป็นสงครามเศรษฐกิจก็ว่างกันไป นะแล้วก็ที่สุดก็ไปกดดันประชาชนเขา
ครับ
ไปกดดันประชาชนเขาก็กลับมาเรื่องเศรษฐกิจของเราเราเนี่ยที่บอกว่าโอ้เจอทั้งเศรษฐกิจโลกภาษีทรัมป์นะ
อืม ครับ
เรื่องกัมพูชาเรื่องความขัดแย้งในภูมิภาคแล้วก็ประสิทธิภาพรัฐบาลก็ยังไม่รู้จะไปทางไหนใช่ไหม
อืม อืม เนี่ยดรธนิตกำลังจะจะถามต่อว่าเศรษฐกิจในรอบภูมิภาคอ่าเราก็กัมพูชาเศรษฐกิจระดับมหภาคเราต้องคุยกับทรัมป์แต่การเมืองเรายังไม่นิ่งเลยอ่ะมันก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะ
อันนี้เนี่ยเราเราแย่เพราะว่าเราเรามันไม่พร้อมไง
ดรธนิต ครับ
นะไอตอนเป็นรัฐบาลด้วยกันก็ยังที่ว่าเราก็ยังหาตัวไปคุยยากนะดูหน้าตาแล้วอ่ะใช่ไหมเป็นนักการเมืองอาชีพทั้งนั้นเลย
อ่า
ตอนนี้ยิ่งไม่รู้จะคุยกับใครใหญ่ใช่ไหม
อ่า
เองอ่ะยังแก้ยากแล้วก็จะมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศเหรอ
อ่า อืม
ถูกต้องไหมท่านนายกก็บอกอยู่กันกี่เดือนเนี่ยทุกวันนี้มันพูดกันอย่างเงี้ยใช่ไหม
โอ้จริงจริงจริง
คนก็ อะไรเห็นปปชว่าวันวันที่ยี่สิบแปดจะจะอะไรนะจะรับเรื่องหรือเปล่าแล้วก็ยังมีคดีอะไรที่โอ้โหเยอะแยะไปหมดนะเต็มไปหมดเลยเนี่ยอันนี้เหนื่อยนะ
ครับ ฮะ
เหนื่อยตรงไม่มีคนแก้ปัญหาฮะ
ครับ อืมมันก็จริง
เหมือนไฟไหม้บ้านอ่ะมันไม่มีคนดับเพลิง
อ่าอ่าคือพอมันไม่นิ่ง
เออถ้าเทียบอย่างนี้เห็นเลยนะเออไฟมันเล็กๆอ่ะนะเออมันใช่ไหมไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่มันไม่มีคนดับมาเดี๋ยวมันจะลามกันใหญ่อันนี้เราก็ห่วงนะ
ครับ คือมันมันมีหลายปัจจัยไงคือเศรษฐกิจเรามันมันโตมันโตค่อนข้างจะน้อยอยู่แล้วด้วยหลายๆปัจจัยที่เราบอกมาที่ดรธนิตบอกเมื่อสักครู่แล้วพอมาเจอตัวของเศรษฐกิจเราตัวของสภาวะการโลกมันก็ส่งผลเหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่ เศรษฐกิจใช่ใช่ใช่เจอหมด คุณใช่แล้วคุณดูนะแบงค์เนี่ยสินเชื่อปล่อยหดตัวหมดเลยนะ
แล้วก็ ใช่
นะปีนี้ก็ประเมินว่าจะหดตัวตั้งไหร่อ่ะ
ฮะ
คือเปอร์เซ็นต์หนึ่งอ่ะ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ติดลบหมดทั้งเอส
อืม
เอ็ม อี สินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถยนต์ติดหนักเลยสินเชื่อรถยนต์เนี่ย
อืม
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
โอ้ปล่อยยากมากนะดรธนิตตอนนี้สินเชื่อรถยนต์เนี่ยจริงๆนะคนรอบข้างนี่บอกว่าโอ้โหกู้เนี่ย
บัตรเครดิต มันติดลบหมดอ่ะ ผมไม่รู้จะไปพูดหาจุดดียากเลยนะนั่นที่
ผ่านยาก ฮะ ฮะ
คุณวิทยาศักดิ์บอกว่าใครทำงานก็ รักษาตัวให้ดีเออ
กอดไว้แน่นๆเนี่ยเออ
แล้ว กรอบแน่นๆแล้วก็อย่าประมาทอย่าไปใช้อย่าไปดูวันหยุดวันนั้นวันนี้จะเที่ยวลูกเดียวเก็บตังค์ผมผมแนะนำเลยนะนี่ขนาดเป็นนายจ้างนะ
ครับ อ่า
เก็บตังค์เพราะเราไม่รู้อนาคต
อ่าฮะ
เวลานายจ้างเขาเขาไปไม่ไหวเนี่ยมันมันคือสภาพคล่องนะคุณไม่รู้หรอกไม่มีใครบอกคุณหรอก
อืม อืม
อีกทีตอนเช้าคุณไปทำงานเขาประตูล็อกแล้ว
อืมเอาแล้วแล้วที่
เพราะเขาจะใครก็จะบอกคุณน่ะว่าบริษัทไม่ดี
ฮะแล้วที่เขาปรับขึ้นค่าแรงในเขตกรุงเทพเหรอฮะคุณธนิตฮะ
ก็อันนี้เนี่ยก็สมใจอยากของของของรัฐมนตรีคนที่ผ่านมาก็แล้วกันใช่ไหม
อ่า
เขาก็ทิ้งทวนแต่ว่าเขาทิ้งทวน
อ่า ครับ
แล้วเขายังไม่อยู่ทันเซ็นเอกสารในกฤษฎีกาหรืออะไรเนี่ยมันยังไม่มีผลบังคับใช้หนึ่งกรกฎาคม
อ๋อ ใช่หนึ่งกรกฎาคมจะถึงนี่ไง
แต่อันนี้น่ากลัวนะคุณวิศักดิ์พูดเมื่อกี้เนี่ยไอ้เนี่ยเขาประชุมกันเมื่อวันที่สิบสามเนี่ยนะฝ่ายนายจ้างเขาก็ไม่เห็นด้วย
กับ
ใช่ไหมแต่ว่าฝ่ายลูกจ้างรัฐบาลงวดนี้เขาเตรียมกันมาดีเขาก็ยกมือผ่านหมดคราวนี้ไอ้ผ่านหมดเนี่ยเขาไม่ใช้สูตรอยู่ดีๆก็ไปที่มาสี่ร้อยของกรุงเทพ
อ่า อืมอ๋อไตรภาคีใช่ไหม
แล้วก็ไอ้โรงแรมโรงแรมบริการอะไรทั่วประเทศมันไม่มีสูตรเดิมเดิมกฎหมายเนี่ยมันต้องมีสูตรเอาเงินเฟ้อเอาผลิตภาพแรงงานอะไรพวกเนี้ยมาคำนวณงวดนี้ตั้งมาเลยสี่ร้อย
อืม อืม
อันนี้มันน่ากลัวตรงนี้ว่าต่อไปมันจะเป็นมาตรฐานหรือเปล่า
ครับ อืม
คุณจะกำหนดเจ็ดร้อยใช่ไหมอย่าลืมเพื่อไทยก็ไม่ได้วางแค่สี่ร้อยนะก็วางเจ็ดร้อย
อ่า หกร้อย
งั้นถ้ามันทำได้เนี่ย
ฮะ
โดยที่คุณไม่ใช้สูตรไม่ใช้อะไรการคำนวณเนี่ยใช่ไหมคุณตั้งอำเภอใจเนี่ย
อืม
อันนี้น่ากลัวใช่ไหม
อืม
แต่ว่ายังยังยังไม่มีผลนะฮะ
ฮะ ครับครับดรธนิตฮะดรธนิตบอกเมื่อสักครู่ว่าเราเหมือนกับเศรษฐกิจบ้านเราเหมือนคนป่วยกระเสาะกระแสะงั้นเราจะกินพาราเลี้ยงไปอย่างนี้เรื่อยๆเหรอฮะ
ตอนนี้ไม่กระเสาะกระแสแล้วมันจ่ออยู่ห้อง ไอ ซี ยู แล้ว ยังไม่เข้าเพราะว่า
นั่นน่ะสิแล้ว เราจะกินพาราไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอฮะเพื่อประคองอาการเหรอเรามันต้องมีวิธีการสิฮะ
มันไหลโรคทั้งเบาหวาน
เออ
<laughs> พวกนี้มันเทียบนะ
โอ้โห
โลหิต
อ่ะ
เบาหวานโลหิตจาง
อ่ะความดัน
โรคหัวใจ เอ่อความดันด้วยสารพัดโรคนี่ว่ะเออเพราะไอ้พาราเอาไม่อยู่อันนี้คุณจะมาแจกเงินแจกทองอะไร
คอเลสเตอรอล อ่ะ
คนละครึ่งนี้อันนี้มันมันยาดมอ่ะยาหอมยาดม
อืม
ใช่ไหมคุณจะตังมาจากไหนเนี่ยใช่ไหมเกิดรัฐบาลดัง
อ่ะ
ยุบสภาไปสมมตินะสมมตินะ
อืม
ไปไม่รอดยุบสภาเอ้าก็ไอ้ไอ้อะไรนะงบประมาณยังไม่ออกเลยเอายิ่งหนักเข้าใหญ่ไม่มีเงินอีก
อืมฮะ
นะคือน่ากลัวนะ ปีนี้จะบอกได้เลยว่าหนักปีที่แล้วเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะแต่ว่าปีนี้จะหนักกว่าเพราะปีที่แล้วจี
อ่ะ ครับ
ดี พี มันยังโต สองจุดห้า ใช่ไหมปีนี้ในแง่ดีเนี่ย
อืม
หนึ่งจุดแปด นะ
ฮะ
ก็คือมันแย่แล้วแต่ในแง่เลวร้ายเนี่ยยังไม่มีกัมพูชาถ้ากัมพูชาตูมตามขึ้นมาเมื่อไหร่ โอ้อันนี้
อืม
นะไอ้ไอ้อธิปไตยก็รักษากันนี่เราพูดเรื่องเศรษฐกิจแต่มันตูมตามเมื่อไหร่เนี่ยเป็นเรื่องเลยนะ
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะยิ่งหนักกว่านี้อีกนี่ดีดีนะให้เขาให้ให้เขาปิดพรมสงครามเศรษฐกิจจะดีแล้ว
ใช่ใช่ อืม
นะที่สุดแล้วมันก็คุยกันเออมันก็เก็บตัวทั้งคู่ก็คุยกันใช่ไหม
อย่างเงี้ยคือ อืม
ก็คุยกันแล้ววันนี้เขาไม่ได้คุยเรื่องเขตแดนนะนะสังเกตไหมฮะ ไปมันไปไกลเลยนะเนี่ยไปเรื่องเศรษฐกิจเรื่องให้เปิดพรมแดนไม่ได้มีใครคุยไอ้เรื่อง
อืม ใช่
ไอ้เรื่องอะไรนะไอ้ไอ้มาตราอะไรแล้วนะไอ้ที่เราตอนนั้นทะเลาะกันนะเมื่อสัก สักต้นเดือนเนี่ยตอนนี้มาคุยกันเรื่องเศรษฐกิจแล้วเขาก็งัดมาแล้วก็แต่เราเราใช้ไม้แรงนะอันนี้ต้องยอมรับว่าเรางวดนี้
อืม เรื่องเศรษฐกิจ อืม
เราเราใช้ใช้ไม้ ไม้แรงมากอ่ะเออเออปิดโอ้ปิดเลย
แข็งอ่ะอืม ฮะ อืม
ทีแรกเราก็ยังมีเวลาเวลากันโอ้งวดนี้เราปิดแล้วก็ก็ต้องมีคนเสียสละนะฮะมันมันเรื่องของชาติบ้านเมืองนะ
ก็ อืม
เพราะว่าผมก็ทำขนส่งเนี่ยก็เราก็กระทบผมก็กระทบนะเพราะว่าผมผมผมทำโลจิสติกชายแดนแล้วก็
แล้วก็
ทำสินค้าส่งออกไปอะไรนะไปกัมพูชาอะไรพวกนี้
กับ อืม
นะ
อ่ะ ตัวนายจ้างนายจ้างนี่เอง
ก็เหนื่อยฮะฝากเลยเหนื่อยมากปีนี้แหละเหนื่อยกันจริง
ในนายจ้างก็เหนื่อยลูกจ้างก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะสุดท้ายจะมีอะไรหรือเปล่าโอ้อย่างเงี้ย
แบงก์ก็ไม่ปล่อยเออนี่เลยนะ
อะอย่างงี้
แบงก์ก็กอดเงินเลยแหละ
ยังไงดีอะ
ทำไงดีอ่ะ
ตัวนายจ้างเอาตัวนายจ้างก่อนนายจ้างถ้านายจ้างรอดลูกจ้าง
นายจ้างไม่รอดแล้วลูกจ้างจะรอดเหรอฮะ
นั่นน่ะสิเอาตัวนายจ้างในเมื่อคุณดรธนิตเองก็เป็นในส่วนของนายจ้างด้วยเนี่ย มันต้องมีการเตรียมความพร้อมบ้างแหละต้องมีแผนหนึ่งสองสามสี่บ้างแหละว่า
ตอนนี้มันอยู่ที่สายป่านมันไม่อยู่ที่ใครเก่ง
อ๋อ
คุณจะด็อกเตอร์หรือป
ครับ
สี่ไม่สำคัญ มีมีจี้อ่ะมีเงินอยู่ในกระเป๋าอ่ะถ้าบอจี้มันก็บอมันก็ไปไม่รอดอ่ะคือมันอยู่ที่เงินนะตอนนี้
อืมฮะ
ใช่ไหมถ้าคุณสายป่านไม่ยาวเพราะว่ามันค้าขายไม่ได้แต่ตอนนี้ยังดีอยู่นะแต่พี่ว่าขายในประเทศเนี่ยแย่เพราะส่งออกแต่ว่าเดี๋ยวเดือนเดือนเนี่ยเนี่ยเดือนมิถุนาไปปลายเดือนมกเอ่อกรกฎาถ้ายังไม่จบเนี่ยเรื่องทำเนี่ยแล้วก็ไอ้เรื่องไอ้เรื่องกัมพูชาจะไปถึงตรงไหนเนี่ยเออนะ
อืม ครับ อืม
เออแล้วก็ไอ้อิหร่านอเมริกาเขาเขาจับมือกันได้จริงหรือเปล่าใช่ไหมไม่ใช่ไปบอมไว้แล้วแล้วคุณก็จะจีบปากจีบคอ
อืม
จับมือมันจะง่ายขนาดนั้นหรือใช่ไหมอ่ะถ้า
อ่า
ถ้าถ้ามันมันมันไปขึ้นมันเลวร้ายแล้วมามาหลายๆด้านแล้วพอรัฐบาล อ่ะสมมติไปไม่รอดโอ้โหมันมาพร้อมกันเลยนะ นะ
อืม
เออเลือกตั้งให้ม่โอ้คุณก็ต้องไปกี่เดือนนะฮะ
โอ
ใช่ไหมรักษาการไปเดือนสองเดือนกว่าจะได้มามาใหม่แล้วมาใหม่ก็หน้าเก่าอีก ใช่ไหม
โอ้โหดรธนิตพูดแบบนี้ผมดูมันมันไร้ซึ่งความหวังเหลือเกิน
เออ ใช่ไหมมาใหม่ก็หน้าเก่าอีกทหารเราก็เราก็ไม่อยากให้มา
อ่า เออ
ใช่ไหมอันนี้เหนื่อยนะแล้วใครจะแก้ปัญหา
เออ
ใช่ไหม
ครับ
สีส้มเขาก็เก่งเรื่องพูดแต่เราก็ไม่เคยมือมือเศรษฐกิจเขาเหมือนกันนะหลายคนก็ยังเป็นเด็กๆอยู่โอ้
อืม
อีกฝั่งนึงก็คนแก่ เอาแต่เรื่องการเมืองใช่ไหมอันนี้เหนื่อยนะเวลาประเทศไทยเนี่ยผมก็ผ่านมาเยอะเนี่ยเราก็เก่งนะที่เรารอดรักษาตัวมาเนี่ยแล้วก็แต่เราไม่เคยเจอที่มันประดังกันมาหลายด้านนะศึกนอกศึกในศึกชายแดน
อืม อื ม
แล้วก็เราไม่มีปัญหาใหญ่คือทุกครั้งเรามีคนแก้ปัญหา พวกนี้รัฐบาลขาดเสถียรภาพอย่างรุนแรง
อืม ครับ
ใช่ไหมนี่เราไม่เอ่ยชื่อใครแต่ตัวท่านก็คง
อืม
ท่านก็คงบุดหัวตัวเองไงใช่ไหมว่าจะแก้ปัญหาของเขายังไง แล้วก็ก็มีเรื่องของครอบครัวด้วยใช่ไหม เออแล้วแล้วเขาจะมาแก้ปัญหาประเทศเหรอ
อืม อืม
นะแล้วเราก็ดูหน้าตาเห็นไหมไอ้แคนดิเดตเอกกระทรวงพาณิชย์เอกกระทรวงอะไรต่างๆพวกนี้มันก็ไม่ใช่มือไม่ใช่คนที่จะมามามาแก้ปัญหาระดับเนี่ย
คือดรธนิตอันนี้อันนี้อันนี้จริงๆนะคือพอโผออกมาคือหลายๆคนคิดว่าอ้าวในเมื่อรัฐบาล
นะ
ก็จะลุยกันต่อแบบเนี้ย ก็อยากจะได้คือ หลายๆคนตั้งความหวังว่าโผใหม่ออกมาเนี่ยมันจะมีมืออาชีพเข้ามานั่งในการจัดการในเรื่องสำคัญสำคัญ
จริงๆเขาต้องเอาเอกชนมานะ นะ
แต่ทีเนี้ยพอพอโผรายชื่อที่หลุดออกมาเนี่ยหลายคนก็
เออ ใช่ใช่มันการเมืองอ่ะ
เหมือนกับสิ้นหวังอ่ะสิ้นหวังกว่าเดิมอ่ะ
มันการเมืองจริงๆเลยอ่ะเออมามาแล้วเออนักการเมืองคนใกล้ชิดรุ่นคุณตาคุณปู่
ฮะ อ่า อ่ะ แบบนี้ยังไงไปไงกันต่อ
นะครับ มีมีความหวังนะเออแล้วก็คุยกันค่ำๆแบบนี้เด็กนอนจะไม่หลับแต่ว่ามันก็คงไม่เลวร้ายเพราะว่ามันคงโดยส่วนตัวผมมันคงไม่เลวเท่าไอตอนโควิดเพราะ
ความหวังยังไง
จี ดี พี มันติดลบ
อืม
แต่ตอนนั้นมันมีคนแก้ปัญหาอย่าลืมนะ
ฮะ
เออคุณตู่ดีไม่ดีแต่ช่วงนั้นท่านก็ยังเข้มแข็งในการแก้ปัญหา
อ่า ใช่ อืม แต่ตอนนี้มันมันมันต้องดูตัวด้วยไงที่ที่ที่จะมา
เออมันไม่มีคนอะนะไฟไหม้ไม่มีไม่มีดับเพลิงอ่ะ
ฮะฮะฮะ
ไม่มีคนดับเพลิงอ่ะเออเหนื่อยนะ
อืม อ่ะแล้วอย่างเงี้ย นอกจากสายป่านยาวที่ดรธนิตบอกเมื่อสักครู่แล้วยังไงกันต่อดีสำหรับเศรษฐกิจไทยในช่วงของครึ่งปีหลังเหลืออีกสองไตรมาสเนี้ยไตรมาสที่สองกำลังจะหมดแล้วกำลังสู่ไตรมาสที่สาม
มัน มันไม่มีใครคาดเดาได้แหละฮะเพราะว่าไอ้ปัจจัยที่เราบอกเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นปัจจัยที่หนึ่งอยู่ที่ทรัมป์ใช่ไหม
อ่า ครับ
ใช่ไหมเขาจะเอายังไงสงครามภูมิภาค จะเป็นยังไงไม่มีใครเดาใจอิหร่านไม่เคยเดาใจอิสราเอลนะ
อืม
นะแล้วก็ ท่านฮุนเซนอีกท่านฮุนมาเนตอีกใช่ไหม
อืมฮะ
เออปัญหาภายในของเราก็ยังไม่รู้จะไปจบกันยังไงใช่ไหม ใช่ไหมเออ
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ย มันก็เนี่ยปัญหากัมพูชาโอ้มันเข้ามาประดาประดังไม่มีคือคือกรกฎาสิงหาเนี่ยมันไม่มีใคร คาดการได้แม้แต่ตัวรัฐบาลเองเขาก็คาดการไม่ได้ก็อยู่ที่มันมีทั้งองค์กรอิสระทั้งศาลรัฐธรรมนูญอะไรพวกนี้ ใช่ไหม
อืมใช่ใช่
เออแต่เขาปล่อยไปมันก็ถามว่าถ้าคุณเศรษฐคุณเศรษฐานี่
ครับ
ถูกถูกสอยลงไปโดยที่อะไรไอ้ขาดจริยธรรมอะไรนิดๆหน่อยๆทำไมถูกปลดไอ้เคสนี้ถ้าคุณไม่ถ้าคุณไม่ทำอะไรไปเออมันก็มันจะเกิดโกลาหลไหม เออถ้าถ้าทำอะไรไปมันก็กระทบประเทศ
อ๋อ
ปวดหัวแต่ประเทศไทย
อืม อ่ะอย่างธุรกิจ
นะครับเป็นฝากไปคนที่ทำงานนะนะครับก็ถ้า
อืม
ก็เรื่องก็ต้องระวังนะรักษาตำแหน่งงานให้ดี
อ่า
สำคัญที่ตรงนี้นะทำตัวให้มีประโยชน์ อะไรที่ไม่ควรจะก็ควรทำตัวให้มีประโยชน์
อืม
นะส่วนนายจ้างเขาก็เขาก็รู้ทางของเขาอ่ะเขาก็ดิ้นรนของเขาไปเพราะว่าเขาเขาต้องเขาก็ต้องดิ้นรน
เออ
ใช่ไหมฮะเอออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
เออ อืมสุดท้ายนี้เราต้องรอความชัดเจนหลายๆอย่างที่มันยังไม่ชัดเจนสักที
ใช่ใช่ใช่ผมคิดว่ากรกฎาไปแล้วเนี่ยสักปลายปลายเดือนเราเราเราคงเห็นอะไรที่ชัดเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ผ่านเรื่องทำใช่ไหมแต่ผมเดาว่าเขาขยายนะ
เนาะ ดรธนิต
ก็ยังคุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมก็ยังคุยกับใครไม่ได้เลยยกเว้นอังกฤษเนี่ยใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ ใช่ ครับ
ผมคิดว่าเหลือเวลาเจ็ดวันเนี่ยผมว่าเขาขยายแน่นอน
อืม
เขาขยายแน่นอนก็ทำให้ส่งออกยังไปได้บ้านเราอยู่ส่งออกนี่ยังไม่พูดที่ท่องเที่ยวเลยนะเวลาหมดท่องเที่ยวก็เหนื่อยใช่ไหมคนหายไปหมด
อ่ะทรัมป์ อืม เออจริงท่องเที่ยวเหนื่อยเขาจะมีเที่ยวคนละครึ่งเนี่ยเริ่มลงทะเบียนหนึ่งกรกฎาคมเนี้ยดรธนิต
ก็ก็ช่วยได้อย่างที่ผมบอกอะช่วยได้ไหมช่วยได้ดีกับไม่ทำแต่มันแค่ยาดมไง
ฮะ อืม
ใช่ไหมอายาดมมาดมดมมันก็มันก็โอเคแล้วมันไม่ได้สู้ถึงแต่ดีไหมก็ดีแต่เงินมันนิดเดียวอะใช่ไหม
กับใช่ใช่
ใช่ไหม อืม
อ่ะเราต้องรอดูหลายๆอย่างทีเดียวเนาะหลายๆปัจจัย
ครับ ครับ
ท่ามกลางความไม่แน่นอน จะบอกว่าเกือบทุกเรื่องก็ได้นะดรธนิต
อ่าข้ามความเสี่ยงความไม่แน่นอนถูกต้องฮะความเสี่ยงด้วย
อ่ะ สถานการณ์หลายๆอย่าง
ใช่ใช่
ในรัฐบาลเองจะไปถึงไหนครม.ใหม่หน้าตาจะเป็นยังไงโอ้หลายคนก็ลุ้นแต่ว่า
ใช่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  เราเจอเราเจอทุกด้านไง
พอ ใช่ตอนนี้ทุกอย่างประเดประดังมาหมดอะ
เราเจอทุกด้าน ใช่ใช่อันนี้ไม่เคยเจอนะฮะ
นะครับ อันเนี้ยประคองตัวเองดีที่สุดถูกไหมฮะดรธนิตแบบนี้
ใช่ใช่ถ้าเราเป็นชาวบ้านประชาชนก็ ระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยอันนี้นะมนุษย์เงินเดือนก็เก็บตังค์ไว้บ้าง
กับ อืม ฮะโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ดีใจที่ได้คุยโอกาสหน้าเรามาคุยกันใหม่ครับดรธนิตครับ
ดีครับดีครับสวัสดีครับดีครับ
ครับสวัสดีครับเราพูดคุยกับท่านดรธนิตโสรัตน์นะครับรองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยครับ